สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักพวงกุญแจลายสานจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับในวันนี้ผมจะใช้เป็นเชือกพาราคอตมาสาธิตนะครับความยาวของเชือกทั้งสองเส้นก็อยู่ที่หกสิบเซนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกทบเชือกเส้นใดเส้นหนึ่งทบครึ่งเสร็จก็มาคล้องกับตะปูไม้ถักแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาเชือกอีกเส้นหนึ่ง มาสอดเข้าตรงรูบ่วงตรงข้างบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับเชือกเส้นนี้ก็ทบครึ่งจับจุดตรงกลางเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ทบเชือกครึ่งแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ จะมาผูกตรงคอบ่วงหนึ่งรอบนะครับ วิธีผูกก็เอา ปลายเชือกฝั่งขวา ขดเป็นบ่วง แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับนี่ ให้ได้ออกมาเป็นบ่วงแบบนี้นะครับโดยสอดเข้าไปใต้เชือกเส้นสีแดง นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาปลายเชือกด้านบนนะครับ มาสอดใต้ปลายเชือก อ่าที่เราเพิ่งวกไปเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับให้ได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะครับ เชือกปลายเชือกจะอยู่ใต้แบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาสอดกลับเข้ามาตรง รูบ่วงฝั่งขวาแบบนี้ก็เป็นการผูกในรอบแรกนั่นแหละครับ นี่นะครับให้ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงผูกไว้หนึ่งรอบนั่นแหละครับนี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ดึงตึงๆแน่นๆนะครับรอบแรก ต่อจากนั้นเราจะมา ผูกถักในรอบที่สอง รอบที่สองเอาเชือกเส้นสีแดงไขว้กันแบบนี้นะครับ เอาเส้นสีแดงไขว้อยู่ข้างบนเส้นสีเขียว แล้วก็วกปลายเชือกเส้นสีเขียวไขว้ บนเชือกเส้นสีแดงให้ยืให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็เอา เชือกเส้นสีแดงมาทำเป็นบ่วง นี่นะครับ แล้วก็ เอา ปลายเชือกเส้นสีแดงนะครับ สอดใต้เชือก ปลายเชือกเส้นสีแดงแล้วก็กลับมาสอดถักตรงรูบ่วง นี่นะครับ ก็เป็นการผูกถักใน รอบที่สองนะครับนี่ ก็จะออกมา เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เชือกเส้นสีเขียวต้องไขว้กันนะครับนี่ ดึงปลายเชือก เส้นสีแดงให้ตึงๆนะครับ นี่ครับ ก็ยังไม่เห็นลายชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถักอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่รอบที่สามเราก็ เอาปลายเชือกเส้นสีเขียวมาทับปลายเชือกเส้นสีแดงเอาปลายเชือกเส้นสีแดงมาทับ ปลายเชือกเส้นสีเขียว เสร็จแล้วก็เอาปลายเชือก เส้น สีเขียวนี่แหละครับมาทำเป็นบ่วงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาปลายเชือกเส้นสีเขียวมาสอดใต้ปลายเชือกเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กลับไปสอดเข้าตรงรูบ่วงด้านขวา นี่ครับก็ผูกถักอีกหนึ่งรอบ ก็เป็นการ ผูกสลับกันนั่นแหละครับสลับเส้นสีเขียวทีหนึ่งเส้นสีแดงทีหนึ่งวิธีผูกก็ เหมือนกันนะครับเพียงแค่เราสลับเส้น สลับสีเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับฝั่งรอบนี้ก็เอาเชือกเส้นสีแดง มา ทำเป็นบ่วง แล้วก็เอาปลายเชือกเส้นสีแดงนี่แหละครับ กลับเข้ามาสอดถักตรงบ่วงนะครับ โดย เอาปลายเชือกลอดใต้ปลายเชือกเส้นสีแดงเสร็จแล้วก็วกกลับมา สอดเข้าตรงรูบ่วงแล้วก็ดึงถัก ให้เข้ากัน อย่างนี้นะครับ ก็สลับ รอบนะครับก็คือสีเขียวหนึ่งรอบสีแดงหนึ่งรอบ ก็สลับกันไปเรื่อยๆนี้นะครับ ลายก็จะออกมาเป็นลายสาน ลายไขว้จักสานนั่นแหละครับนี่นะครับก็จะเห็นลายออกมาสลับกันแบบนี้ต่อไปก็ถักจนให้ได้ความยาวที่เราต้องการนั่นแหละครับ นี่นะครับผมก็จะ ถักให้ได้ความยาวประมาณนี้แหละครับผมจะใช้เป็นพวงกุญแจประดับก็จะไม่เอายาวมากนะครับ ต่อไปก็เอาออกจากไม้ถักเลยครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บตรงปลายเชือกนะครับ วิธีเก็บแล้วก็เอากรรไกรนี่แหละครับมาตัดปลายเชือกทั้ง สองข้างทิ้งแล้วล่ะครับ นี่นะครับเมื่อตัดปลายเชือกทิ้งเสร็จก็เอาไฟแช็กมาลนปลายเชือกเก็บอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความเรียบเนียนแล้วก็ ให้แน่นๆหน่อยนะครับนี่ ก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับขั้นตอนการถักต่อไปจะมาเก็บตรงปลายเชือกอีกทีหนึ่งก็เอาปมเชือกตะกร้อนะครับนี่ ขั้นตอนแรกก็เอาปลายเชือกมาขดเหมือนเลขหกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งมาสอดเข้า ตรงกลางเชือก ทำตรงกลางเชือกให้เป็นบ่วงออกมานิดนึงแบบนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็เอาปลายเชือกนี่แหละครับสอดเข้าไปตรงรูบ่วงเลยครับ มันจะออกมา คล้ายๆลักษณะเป็นเลขแปดแบบนี้นะครับ ถ้าออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่าเราถักถูกนะครับ นี่ครับต่อไปก็เอาปลายเชือกแต่ละฝั่งอ้อม อ้อมสายเชือกแต่ละฝั่งนั่นแหละครับวกกลับเข้ามาตรงรูตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ก็ วกอ้อมสายเชือกของแต่ละฝั่งนั่นแหละครับ กลับเข้าไปตรงรูตรงกลางให้ปลายเชือกมาชนกันแบบนี้นะครับ นี่ครับถ้าปลายเชือกมาชนกันแบบนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วก็ปรับแต่งปมให้เข้าที่ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ปลายเชือกที่ยาวไม่เท่ากันเราก็แค่เอา กรรไกรนะครับมาตัดทิ้งนะครับ เมื่อตัดทิ้งเสร็จก็เอาไฟแช็กมาลนเก็บอีกทีหนึ่งนะครับให้ เชือกดูเรียบเนียนสวยงามขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีถัก พวงกุญแจประดับ ลายจักสาน เพื่อนๆจะเอาไปประดับอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ต่อยอดทำเป็นสร้อยข้อมือก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ลองถักกันดูนะครับลายนี้ไม่ยากเกินไปถักไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสอนถักเชือกคลิปสอนผูกเงื่อนหรือว่าคลิปบ้านๆแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ